ต้น
ใหญ่มันมีใหญ่แต่มันเขาเอาไป
อ่ะ
เหรอ
อ่ะ
จริง ๆ ต้นใหญ่น่าจะมาข้างหน้าเนี่ย
มามา
สวย
ไหน เนี่ยต้นคูณเนี่ยกำลังบอกว่ากำลังงาม นี่ไงอีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งหลุมนี้หลุมนี้
เออเฮ้ย เดี๋ยวทำให้ใจเย็น ส่งตัวแทนมาแล้วหัวหน้า
ไม่มีใครถ่ายรูปกูเลย
ไอ้แหววเหรอ
<laughs>
ชาวสวนชาวนา
อ่า อ้าว
หนูว่าจะปลูกเป็นไหมน่ะ
วันนี้ ฮะนี่ไงเอาลองเอาดิน
เอาอะไรลงก่อนเอาดินลงก่อน
ลองก่อน เอาดิน
ดินครึ่งนึงเอาดินก่อนมา
อ่ะมานี่มานี่มานี่มาปลูกต้นไม้ได้จ้าพี่น้องจ้า
มาช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ ซอยศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
จ้า
ซอยเจริญศิลป์ค่ะ
ซอยเจริญศิลป์ซอยบ้านยายนี่เองจ้า นี่กำลังพัฒนาหมู่บ้านอสมอบต
เดี๋ยวเอาพี่ไอ้นี่ลงก่อนพี่ อีก
ร่วมแรงแข่งขันเทลงหมดเลยเทลงหมดเลย ไหนอันนี้ปุยมะพร้าวนี่คือมันก็เหมือนกันไง เออเอาดินลงเอาอย่าลงน้ำพี่แดงนั่นแหละ นั่นแหละลงเลยจ้าลงเลย
เอาหลุมละถุงเหรอ
เขาก็วางเป็นหลุมหลายหลุมอยู่นั่นนะหลายต้นอยู่นั่น
เนี่ยอันเนี้ยหลุมละถุงแน่เลย
เออไอ้ขี้วัวนี่เหรอ
หลุมละถุงเดี๋ยวเราดินโปอีก
จัดเลย ต้นหนึ่งแกต้นหนึ่งครอบครัวแก
เอา มาเอาลง
ไป
เอาลง
เออค่ะ
มาปลูกค่ะปลูกค่ะ
ต้นเดียวใช่ไหมค่ะ
ต้นเดียวต้นเดียว
ต้นคูณค่ะ
ต้นคูณ
นี่ต้นของอสมในหมู่บ้านนะคะ
จ้า
เอาเลยค่ะ
ปลูกเลยจ้า ขอบคุณหน่วยงานอบตนะคะที่เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านเราจ้ะเออ
ทั้งคูณคูณเงินคูณทองคูณโชคคูณลาภ
เออ
เออเอาสักกี่ต้นละแก
คูณ
ปลูกแล้วเนี่ย
ทรัพย์สินเงินทอง
เออขอบคุณนะคะที่เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านของเราค่ะ
โหนานแล้วไม่ได้จับขี้หยำหน่อยดิ
เฮ้ยนี่แหละจับขี้มันดีแล้ว
จนลืมแล้วหน้าตาขี้เป็นยังไงเนี่ย
ทำไมปล่อยให้หัวหน้าฉันอยู่คนเดียววะเนี่ย
อืม อืม
ก็เพิ่งจะหิ้วดินมา
ยากโป
เฮ้ยจะเดินไปไหน
ใส่ไปถุงนึงแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ปลูกนะเอาดินใส่ต้นเก่า
อ๋อก็ดีเหมือนกันบำรุงต้นอ่า อ่าค่ะ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก่อน ต้องมองหน้ามองหลังก่อนเดี๋ยวรถมอไซค์เสยตูดไป หน่วยงานอบต หน่วยงานอบตลงพื้นที่ซอยศาลเจ้าแม่กวนอิมของหมู่บ้านของเงนี่จ้ะ อ่า
โอ้โห หมด มาแล้วกลับบ้านเลยว่ะ
ไหน นี่ให้เขามาก่อนเถอะ
ได้
ให้เขาโตเธอเราจะได้ชุ่มชื้นในปลูกต้นไม้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกให้มันมาตกหรอก ยัดเข้ากลับเลยเนี่ยเปล่า
ไปอบต
ออกต่อ มือเหม็นหายเลย
ขี้งัวใช่ไหม
จริงว่ะ
ขี้วัว ขี้วัวขี้วัว อ่าก็ยังว่าอยู่อุ้ยมันตายหลายต้นแล้วเนาะจะมีมาเสริมไหมเนาะก็พูดอยู่
ตายอ่ะคนตัดหญ้าไม่รู้
ใช่ใช่ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ยังบอกโอ้ยจะมีมาเสริมไหมเนาะใครว่าอยู่
ครับแต่ที่ตรงเนี้ยทำเลดีน่าปลูก
จ้ะ
ใช่ครับ ปลูกให้มันร่มหน่อย
ยากนะเนี่ยแถวเนี้ยปลูกยากมาก
ปลูก
เที่ยวยังไม่ปลูก
ใช่ใช่
ไปนกมาหน้าเนี่ย
อัน เนี่ยอันนี้ดีขึ้นแล้วนี่ดีขึ้นแล้วเนี่ยดีขึ้นแล้วเออ ก็มีส่วนน้อยที่ตาย จ้ะปลูกแล้วก็รดน้ำไปน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลูกน้ำแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำไปน้ำ หน่วยงานอบตกับอสมนะคะ เออรดน้ำมาน้ำค่ะ รถตู้ รถตู้ของหน่วยงานค่ะ รถตู้หน่วยงานนะคะ มาหลายขั้นสุดซอยแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ระยะทาง1 กิโลเมตรเข้าบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้เข้าบ้านค่ะ อันนี้จะไปลงตรงไหนคะที่เหลือเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาลงตามหลุมนี่แหละผมเก็บถุงไม่เฉย
อ๋อ อ๋อ พัฒนามื้อนี้ ครึมแดดบ่ฮ้อนแดดบ่ฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวหันกลับขึ้นไปทางนี้ก่อน ตาหม่องไหนปลูกได้ไป เฮ็ด บางต้นที่เพิ่นตัดหญ้าแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดถูกมันเนาะมันก็งามอยู่เนี่ยต้นคูนเนี่ยงามที่สุดคือว่าเอาต้นขี้เหล็กมาปลูกในวะพี่แดง
เอานั่น พอนะ เอออันที่กินได้นะ
มันกินได้ไหม
พกมาเลยนะต้นน้อยนะ
เออต้นผักขี้เหล็กนี่ เดี๋ยวพี่แดงก็คือบ่ขอข้าเจ้าพี่บูนน่ะหน่วยแม่นหน่วยอสม
เดี๋ยวเรามีต้นเราก็มาแซมทีหลังได้
ใช่ฮะถ้ามีต้นขี้เหล็กเอามาปลูกของมันกินได้ไง
ขอแล้วจะเอาต้นอย่างมา อ่า
ของมันกินได้แต่ว่าต้นคูณดีไหมดีมันเป็นร่มเงา เออเวลาตามทาง แต่ขี้เหล็กเนี่ยมาแซมได้เลยเนี่ยของมันกินได้ พอแล้วเดี๋ยวเอาไอ้นี่ลง
เอาต้นหญ้าลงก่อน
เดี๋ยวคุยอันนี้ลงครับก่อน
คุยดินทับก่อนบ่ อ่ะ
เนี่ย
ดินน่ะดิน
มันนี่ลงแล้วลงแล้วลงไหนแล้ว
คุยอีกเนี่ยคุยไปเลย
ครับอีกครับอีกได้
ก็ทำดิพูดทำไมเนี่ย
เอาคุย เนี่ยคนถ่ายก็ถ่ายอยู่เนี่ยไม่เดี๋ยวมันจะขาดตอนไงสองคนก็นั่นอยู่ไง
ถ่ายเนี่ย เออมันจะขาดตอนนี่ไง อ่ะมันจะขาดตอนนะมันทับต้นแล้วนะมันทับต้นแล้วนะนั่นเออ
เออใช่ ถ่ายสองคนก็ทำสองคนอยู่เว้ย
<laughs>
แล้วคนที่สามนี่มาเอ้ยนี่มาถมตะดิน
เออ
จอบก็ไม่มี
เอาหินออก
เออ
เออ
จอบไม่มี
อ่า
นั่นแหละ
นี่แหละงามละ ขันมาปลูกหนาฝนทั้งสิมันก็สิติดไว้
ถ่ายป่ะน่ะ
ถ่ายสิ
ถ่ายอยู่ก็ถึงว่ากลัวขาดตอนอยู่เนี่ย
กลัวขาดตอนอยู่เนี่ย
กลัวขาดตอน
คุย
เออ
หน่อย
<laughs> ถ่ายอยู่นะ
อ๋อถ่ายอยู่นะ
ฉันถ่ายอยู่นะคุณบุญส่ง
ถ่ายอยู่นะไง
ฉันไม่ได้ปล่อยมือนะฉันไม่ได้ปล่อยเปิดปล่อยเปิด <laughs> คลิปยาวด้วยนะเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์สดแต่อัดคลิปยาวด้วยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวถ้าโตขึ้นงามขึ้นนะถนนเส้นนี้จะสวยที่สุดในตำบลบ้านคลองสวนค่ะ
มันเลย ซื้อค่ะ
ในซอยหมู่บ้านเราใช่
ใช่
เย้
ไหม
คุยโม้ไปเปล่า
คุยโม้ไปป่ะไม่ได้คุยอ่ะพูดแล้วจะหาว่าโม้เหรอ
ไม่ได้คุยค่ะพูดเรื่องจริง
เอาคุ้มนี่ว่าคุ้มนึง
แมนแมนจ้ะพี่แมน
โอ้คือแมนคือแกงเถอะ
เอาเพิ่นมาบ้องเลยไป
โอ้ไม่เสียวเสียมมาน้ำยังหนีใจม่วน
เสียงไม่มี
รถจะม่วน <laughs> หลวงเอิดจะม่วน
พูดผิดหรือเปล่าพี่
ขอโทษทีพี่ลืมเขาไปแล้วแต่พี่ก็มาอันนั้นอีก
เออ
อาทิตย์มีเสียงเปล่าที่บ้านไอ้มีจอบเปล่า
เอออันนี้เขาไม่ได้ขุด
ที่บ้านมีอยู่แต่ไม่ได้ขุด
เขาไม่ได้ขุดเขางัดออกเขางัดออกเฉยๆ
จอบบ้านยายดำมีว่ะเดี๋ยวไปเอาจอบก่อน
เขางัดออกเฉยๆนั่นน่ะ
นี่มา
มันโมออกแล้วเนาะ
อันนั้นไม่ได้ขุดหลุม
โมมีอีหยังมันแกนเท่านี้
อืม อืม
อันนี้มีหลุมแล้วนะ มาต้นไม้มานี่
เดี๋ยว จบคลิปนี่ก่อนจ้ะอันนี้ยาวแล้วคลิปนี้ยาวแล้ว8 นาทีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะพัฒนาหมู่บ้านค่ะชุมชนของ ศาลเจ้าแม่กวนอิมซอยบ้านยายนี่เองจ้ะพี่น้องจ้ะซอยเอง ทีมงานอบต.ทีมงานอสม.รวมมือกันมาปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ เพราะว่าปลูกหลายเที่ยแล้วแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทนแล้งเนาะเพิ่นก็ตายแล้วก็มาปลูกใหม่อันที่บ่ตายก็มี ที่มันตายเพิ่นก็เอามาเสริมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่ตายแล้วก็เอามาเสริมอันยั่งก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยขี้งัวไปใส่ปุ๋ยคอกไปเนาะพี่น้อง กำลังเฮ็ด หน่วยงานอสม.หน่วยงานอบต.คลองสวนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูแลในซอยเราค่ะตัดหญ้าถ้าหญ้ามันหกเพิ่นก็ตัดเด้อจ้าหน้าหญ้าหกเพิ่นก็ตัดพัฒนาหมู่บ้าน
เนี่ยนั่งพับเพียบเรียบร้อยปลูกต้นไม้บ้านนี้
พัฒนาหมู่บ้าน <laughs> พัฒนาโอ้ยพี่ข่อยแม่คือนางดีแท้ว่ะเบิ่งนะ
นั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่เนี่ย
เบิ่งนะ <laughs> โอ้ยเท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า
เดี๋ยว ต้นมา
เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ยาวที่สุดเป็นพิเศษ
สู้ค่ะงามแน่นอน
<laughs>